ไปกันที่เพชรบูรณ์ค่ะ ไปดูคณะทำงานกลุ่มรวมพลังขับเคลื่อนราชอาณาจักรไทย ตรวจเยี่ยมและส่งมอบโครงการพัฒนาเพิ่มศักยภาพการศึกษาให้กับนักเรียน พื้นที่กันดารห่างไกลในในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยลงพื้นที่ค่ะ ให้การต้อนรับพลเอกศักดาแสงสนิท ประธานคณะทำงาน กลุ่มรวมพลังขับเคลื่อนราชอาณาจักรไทยและคณะนะคะที่เดินทางมาส่งมอบโครงการพัฒนาเพิ่มศักยภาพทางการศึกษา ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาว บ้านเข็กน้อยค่ะ ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยมีการสร้างสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเล็กเพื่อเป็นการเสริมพัฒนาการให้กับเด็กเล็กตามช่วงวัยค่ะ แล้วก็มีการปูพื้นห้องเรียนให้กับเด็กเล็กด้วยแผ่นโฟมค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย รวมทั้งสร้างห้องสุขาให้กับน้องๆหนูๆให้สะอาดถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ
จากนั้นได้เดินทางไปติดตามงานฝายแกนดินซีเมนต์บริเวณหลังโรงเรียนค่ะ ที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่ใช้ได้ทุกฤดูกาลเลย ซึ่งก็ดำเนินการโดยพี่ๆทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก นะคะ ทางด้านของพลเอกศักดาประธานคณะทำงานกลุ่มรวมพลังขับเคลื่อนราชอาณาจักรไทย ก็ได้ขอบคุณทุกๆภาคส่วนค่ะ ที่ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาเพื่อเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ
ค่ะ คิดอะไรไม่ออกบอกพี่ทหารจริงๆนะคะ ช่วยได้ทุกอย่างเนาะ
อืม ค่ะอ่ะ ไปกันที่ภาพบรรยากาศที่เราเห็นเมื่อช่วงต้นรายการ
ค่ะ
ฟ้อนสวยงามมากอ่ะถ้ามา
ที่สุดเลยนี่อยากอยากอยากไปฝึกบ้างนะ จะจะเป็นยังไง <laughs> ฝึกได้ฝึกได้ไหมตอนนี้ทันหรือเปล่า
อ่ะพี่แนนน่าจะแป๊บเดียว ส่วนน้ำฝนเนี่ยน่าจะถอยดีกว่า
<laughs> ค่ะ